สวัสดีครับนะครับ สวัสดี FC นะครับ ช่องไอ้หนุ่มนอนนานะครับ พี่น้องก็สวัสดียามเช้านะครับ ก็พบกับผมนี่แหละไอ้หนุ่มนอนนาเหมือนเดิมพี่น้อง นี่ชุด CEO วันนี้ก็ง่ายๆ พี่น้อง ชุดเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเท่านี้แหละนะครับ สำหรับ CEO บ้านนอกอย่างผม <laughs> มันก็เท่ดีเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> CEO ว่าสันเฮ็ดดินปลูกครับ วันนี้ก็ CEO อย่างผมนี่แหละพี่น้อง ก็หาอินทรีย์วัตถุนะครับ หาอินทรีย์วัตถุนะพี่น้อง ก็วันนี้ผมก็มาเอาผักปอดผักตบคือเก่าพี่น้อง นี่ <coughs> ที่มันย่อยแล้วเรียบร้อยนะครับ เนี่ย พร้อมใช้งานก็จะไป เอานำไปหมักกับดินนะครับ อีกทีนึงนะครับ เพื่อทำดินปลูกนะครับจำหน่ายนะครับ อาชีพของผมก็อยู่ประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยนะครับ ก็มาเล่ามาพูดคุยกับ FC นะครับ ในช่องทาง YouTube แล้วก็บอกประสบการณ์ พูดประสบการณ์ชีวิตให้ FC ฟังบ้างนะพี่น้อง ก็การที่เรามาเอาพวกผักตบอย่างนี้นะครับ ไปทำดินทำปุ๋ยนี่ก็มันก็เป็นปุ๋ยอินทรีย์นะครับ <coughs> ซึ่งนะครับผมพืชนี่ก็สิสามารถดูดซึมนะครับ ได้โดนได้นานนะครับ พืชจะงามงามโดนนะพี่น้องนะครับ จะไม่เหมือนเคมีนะครับ อันนี้ก็ได้ประโยชน์ทั้งสองคนทั้งสองฝั่งนะครับ ทั้งเจ้าของพื้นที่นะครับ <coughs> และก็คนที่มาเอาอย่างผมก็ได้ประโยชน์นะครับ ได้ไปสร้างอาชีพนะครับ ผู้เพิ่นโลกหน้าบ้านเพิ่นมันก็สิได้สะอาดสะอ้านเนาะพี่น้องเนาะ win-win กันทั้งสองฝ่ายว่าซั่นนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ก็มาเล่าเหมือนเดิมพี่น้องมื้อนี้ก็ได้เห็นข่าวนะครับ เห็นข่าวทางทีวีบ้างทาง YouTube บ้างนะครับ เกี่ยวกับไอ้เรื่องแนวความคิดนะครับ ที่จะปลดหนี้ประชาชนนะครับ ผมก็จะพูดในมุมมองที่ผมพอรู้แหละพี่น้องนะครับ ว่าการปลดหนี้นะมันดีพี่น้องเอาพูดถึงข้อดีนะครับ ข้อดีก็คือนะครับ จะทำให้เศรษฐกิจโตนะครับ เศรษฐกิจโตยังไงใช่ไหมตอนนี้นี่ คนนี่ อยู่ในวังวนของการเป็นหนี้เนี่ยคนไทยเฮาอย่างนี้หนี้ไม่รู้จักจบจักสิ้นพี่น้อง บางทีก็หนี้บัตรเครดิต ยืมไอ้บัตรนั่นมาโป๊ะบัตรนี่ยืมบัตรนี่ไปโป๊ะบัตรนั่น มันจะเป็นเหมือนแพะชนแกะวนไปเรื่อยพี่น้อง ดินพอกหางหมูไปเรื่อยอย่างว่าแหละนะครับ เพราะว่าคนน่ะก็เมื่อเป็นหนี้แล้วปุ๊บก็อยากจะดิ้นรนหาไอ้ทางออกนะพี่น้อง ดิ้นรนหาทางออกก็ไปดึงตัวนั้นมาใส่ตัวนี้ ดึงตัวนี้ไปใส่ตัวนั้น ยุงปานลิงแก้แหนะครับ ภาษาอีสานนะครับ เลยทำให้เป็นหนี้ที่ไม่รู้จักจบจักสิ้นที่นี่บัดนี้รัฐบาลนี่ก็อยากมีแนวนโยบายว่าซั่นไปบ่รัฐบาลดอกนายใหญ่เพิ่นมีแนวนโยบายอยากซื้อหนี้ประชาชนนะครับ มา มาบริหารจัดการนะครับ เอาหนี้ดึงจากสถาบันหนี้เสียหนี้อะไรก็ว่าไปนะครับ เอามา บริหารจัดการนะครับ เพื่อให้ประชาชนนี่หมดหนี้ เพื่อประชาชนจะได้มีแรงมาซื้อสินค้านะครับ มีแรงจะลุกขึ้นยืน นะครับ มันก็เป็นแนวคิดที่ดีพี่น้อง แนวคิดที่ดีมากอยู่เด้แต่เฮ็ดได้นะครับ แต่พูดไปแล้วมันจะทำได้หรือเปล่าแค่นั้นแหละนะครับ พี่น้องนะ เพราะว่าบางทีนี่นักการเมืองนะครับ ผู้ที่หวังผลประโยชน์จากประชาชน หวังอำนาจนะครับ หวังคะแนนเสียงจากประชาชนเนี่ย ก็หวังเพื่อจะไปอะไรล่ะพี่น้อง ก็จะเมื่อมีอำนาจแล้วปุ๊บ มันก็จะมีผลประโยชน์ตามมา อันนี้ก็หนีไม่พ้นแหละพี่น้อง ก็วังวนเดิมเหมือนเดิมนะครับ ก็เกี่ยวกับการ เข้าไปมีอำนาจแล้วก็มีการ อันนี้อันนั้นกันไม่ละนะครับ ก็อย่างว่าแหละวัฒนธรรมไทยนะครับ มันก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ พูดถึงว่าพี่น้องเศรษฐกิจบ้านเฮานี่มันก็ ไม่โตนะครับ ไม่ดีนะครับ เพราะอะไรพี่น้องที่เฮาเห็นอยู่ซุมื้อนี้ก็เนื่องมาจากว่านี่แหละ คนเป็นหนี้หลายนะครับ มีแต่เงินนั่นใส่แต่หนี้พี่น้อง ไม่มีเงินที่จะมาซื้ออยากซื้อกินกันดอกนะครับ อยากได้นั่นอยากได้นี่ก็ไม่กล้าซื้อเพราะว่ากลัวไม่มีเงินใช้หนี้ อันนี้ก็เกี่ยวนะพี่น้องนะ การค้าการขายออนไลน์โลกมันเปลี่ยนไปนี่ก็เกี่ยว มันจะเกี่ยวพันกันเบิดเลยนะครับ ถ้าซื้อหนี้มาบริหารได้อย่างที่เขาพูดกันเขาว่ากันนะมันก็ดีไหมมันก็ดีพี่น้อง ผมก็เป็นหนี้ผมก็อยากให้ทำเหมือนกันพี่น้อง สมมุติว่าตอนนี้ผมผ่อนธนาคารอยู่ 15,000เนี่ย ถ้ามีไอ้รัฐบาลมาซื้อหนี้ไปบริหารเนี่ย แล้วผมใช้หนี้อยู่ที่ 7,000 หรือ 8,000 เนี่ยนะครับ เหลือเงินอยู่ 7-8,000 เนี่ยผมก็สามารถจะมาซื้อของมาจับจ่ายใช้สอยนะครับ มันก็ช่วยในด้านเศรษฐกิจโตขึ้นได้เหมือนกันนะพี่น้องเนาะนะครับ แต่ว่าเขาจะทำได้หรือเปล่านั้นก็อีกเรื่องนึง แต่ผมบอแนะนำพี่น้องว่าในการที่จะมาซื้อหนี้นี่ มันก็มีข้อเสียอย่างว่าแหละนะครับ ว่าถ้าคนเป็นหนี้แล้วไม่ได้ใช้หนี้มันก็จะเป็นกลับไปเป็นหนี้อยู่อีกนะครับ รัฐบาลก็จะตามแก้มันจะเป็นผลเสียระยะยาวนะครับ นี่แหละผมก็ห่วงอยู่เหมือนกันพี่น้อง แต่นะครับ ผู้ที่มาซื้อหนี้ ผู้ที่จะมาซื้อหนี้นะครับ อย่างรัฐบาลเนี่ยก็ต้องตระหนักถึงนะครับว่าเมื่อเราซื้อหนี้ให้เขาไปแล้วพี่น้องเขาสามารถหาเงินใช้หนี้ได้แล้ว อันดับต่อไปนะพี่น้องก็คือการหางานนะครับ การหาเงินหางานให้เขานะครับ ที่เป็นอยู่ทุกวันนี้นี่ ผมเห็นนี่ ยืมเงินแล้วก็มาแจกนะครับ เอาเงินมาแจกกันนี่ มันไม่มีประโยชน์พี่น้องเนี่ย เหมือนแจกคนละหมื่นเนี่ย มันเศรษฐกิจดีขึ้นไหมก็ไม่ได้ดีขึ้นเลยนะครับ เศรษฐกิจก็ยังย่ำอยู่กับที่มีแต่ทรุดลงนะครับ อันนี้เนี่ยครับการแจกเงินเนี่ยมันไม่ได้เป็นผลดีต่อเศรษฐกิจระยะยาวพี่น้อง บางคนอาจจะดีใจโอ้ยดีจังเลย รัฐบาลแจกเงินอีกแล้วนะครับ แต่ที่ใดได้พี่น้องนั่นแหละมันเป็นตัวทำลายระบบเศรษฐกิจบ้านเฮานำพี่น้อง คือคนนี่ อยากสบายเป็นบ่คนเขาติดสบายอยากสบายนี่ติดสบายนี่ก็ หวังแต่เงินจากเขาแหละพี่น้องหวังเงินฟรีๆนะครับ ไม่ได้ ไม่ได้คิดนะครับ ต่อไปว่าจะเอาเงินไปทำอะไรเพื่อพัฒนานะครับ หรือว่าต่อยอดนะครับ แล้วก็เลี้ยงชีพต่อไป ไม่มีคนคิดหรอกพี่น้อง คิดอยู่แต่อย่างเดิมนั่นแหละ ได้เงินมาแล้วก็เก็บ เก็บไว้แล้วก็บางคนก็ไปกินบ้าง กินเหล้าบ้างนะครับ ไปซื้อสิ่งที่ผิดกฎหมายบ้างนะครับ ก็อยู่ประมาณอย่างนี้แหละพี่น้องเอ้ยนะครับ เศรษฐกิจบ้านเราเลยเป็นอย่างนี้ มันไม่มีใครอยากจะทำงาน ไม่มีใครอยากจะเหนื่อยนะครับ เพราะว่ายังไงล่ะ รัฐบาลก็เลี้ยงเขาอยู่หั่นแหละ เก็บเงินภาษีจากคนที่ทำงานไปเลี้ยงดูคนที่ไม่อยากจะทำงานก็มีนะครับ ไอ้คนที่เขาได้โอกาสจริงๆนี่เราก็ไม่ว่าพี่น้อง แต่บางคนนี่มีโอกาสนะครับ มีโอกาส แต่พยายามทำตัวให้ด้อยโอกาสนะครับ อันแบบนี้มันบ่น่าซอยนะครับเนาะ แต่ว่านะครับ ฝากถึงนะครับ นี่แหละ FC ผมนี่แหละ ประชาชนทางเฮานี่นะครับ อย่าเพิ่งไปดีใจกับนโยบายนะครับ ของรัฐนะครับ <coughs> บางทีก็ออกมาพูด เพื่ออยากได้คะแนนเสียงของเราเฉยๆนะครับ จะทำได้หรือเปล่านั่นก็อีกเรื่องหนึ่งพี่น้อง มันก็เคยมีพี่น้อง ไอ้เมื่อก่อนเห็นไหมที่หาเสียงกัน 7-8 ปีก่อน ปลูกสมุนไพรนะ หมู่บ้านละหกต้นนะครับ แล้วก็จะทำเป็นกลุ่มรัฐวิสาหกิจนะครับ <coughs> จำหน่ายนะครับ ให้กับเป็นแพทย์ทางเลือกนะครับ ให้เป็นยาเกี่ยวกับรักษามะเร็งนะครับ ทุกวันนี้ผมก็ไม่เห็นมันไปถึงไหนเลยพี่น้อง คนที่ลงทุนนะครับ กลุ่มวิสาหกิจนี่นะครับ ขาดทุนเป็นแสนแหละพี่น้องเอ้ย เฮ็ดโรงเรือนนะครับ ทำโรงเรือนนะครับ ก็หมดไปหลายแสนแล้วเพิ่นว่าพี่น้อง มาซื้อพันธุ์เขาปลูกอีกนะครับ ดินเนี่ยก็ต้องเป็นดินที่ผ่านการตรวจนะครับ <coughs> อย่างดีนะครับ พี่น้อง ตันนี่หลายหมื่นบาทนะ หลายพันหลายหมื่นนะพี่น้อง ไอ้ดินที่ใช้ปลูกสมุนไพรนี่นะครับ พี่น้องเนี่ย ถ้าเห็นแถวหมู่บ้านเนี่ย ที่เขารวมกลุ่มเคยปลูกพืชสมุนไพรนี่ไปถามดูได้เลยนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมว่ามันน่าจะเจ๊งแล้วพี่น้อง คือมันไปต่อไม่ได้ คือมันไม่มีตลาดนะครับ เหมือนรัฐบาลนะครับ ก็หรือว่าคนที่เป็นนักการเมืองนี่ เขาก็พูดๆไปแล้วก็ทำๆไป คือเว้าซื่อซะว่า เว้าพอให้หลมปาก เฮ็ดพอให้มันหลมคำเว้าเจ้าของนะครับ พอให้ตั๋วอันประชาชนได้ว่าเฮ็ดไปแล้วเด้อนะครับ เฮ็ดได้อีหลี แต่ไม่ได้ทำ <coughs> ให้มันประสบความสำเร็จอย่างจริงจังนะครับ ก็ฝาก FC นะครับว่าอย่าไปหลงเชื่อนะครับ กับคำพูดนักการเมืองนะครับ ดีใจได้นะครับ <coughs> แต่ต้องมีสตินะครับ พี่น้องนะครับ ก็ฝาก FC ด้วยนะครับว่า ควรคิดตรึกตรองไตร่ตรองให้ดีนะครับ กับคำพูดพวกนักการเมืองนี่แหละนะครับ อย่าไปหลงเชื่อมากเลยนะครับ ก็เห็นๆกันอยู่นะครับ ประเทศล่มจมก็เพราะพวกนี้แหละนะครับ อ้าว ฝากด้วยนะครับสำหรับ FC นะครับ ส่วนคลิปนี้ผมก็จะจบคลิปไว้เพียงเท่านี้แหละนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ